นาทีนี้คงต้องยกให้ภาคการท่องเที่ยวเป็นพระเอกของปี 2566 พอหลังจากการคลายมาตรการโควิด-19 เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็ม 100% แล้ว ก็เห็นได้ชัดว่าภาคเศรษฐกิจธุรกิจต่างๆ กลับมาฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากที่จีนเปิดประเทศก็ยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนและชาติอื่นๆ ต่างเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นโดยนายสรรเพชร สุภาบวรเสถียรนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าการท่องเที่ยวในขณะนี้ดูสดใสมากขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีไฟล์บินที่เข้าสุวรรณภูมิเป็นกรุ๊ปทัวร์เข้ามามากขึ้น ซึ่งในช่วงต้นยอดจองห้องพักของโรงแรมภาคตะวันออกยังไม่มากนัก แต่จะเข้ามาหนาตาอีกทีก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์ไปแล้ว ก็ถือว่าบรรยากาศของธุรกิจท่องเที่ยวและการบริการนั้นดีขึ้นมาก
เดิมเบื้องต้นในช่วงเดือนมกราเป็นเดือนท่องเที่ยวด้วยส่วนบุคคลเพราะว่าบริษัททัวร์ยังไม่ได้กลับมานะครับพัทยาได้อานิสงส์แค่ 15% แขกจีนช่วงแรกที่เข้ามาเป็นแขกที่เป็น high-end นะครับมีกำลังซื้อพอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ก็มีการเปลี่ยนประเทศเนี่ยก็มีไฟเข้าสุวรรณภูมิเป็นลักษณะกลุ่มทัวร์เข้ามาตอนนี้ยอดจองที่เข้ามายังไม่เยอะจะเข้าหนาตายที่กลางเดือนนี้คือวันที่ 16 ไปแล้วยุโรปยังอยู่ยาวครับเพราะอากาศหนาวก็ยังหนาตาคงเดิมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนธันวามกรากุมภานี่ก็ยังสัดส่วนเท่าเดิมแล้วก็รัสเซียก็ถือว่าสามารถเป็นเห็นแสงสว่างพอสมควรลุ้นว่าให้อยู่ยาวๆถ้าเขาหนีหนาวก็ได้เปรียบนิดนึงแล้วก็อากาศบ้านเราดีด้วยมีชีวิตชีวาธุรกิจท่องเที่ยวและการบริการดีขึ้นครับ
ทางนี้นายสรรเพชรยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าในส่วนของนักท่องเที่ยวในประเทศยังคงปริมาณเท่าเดิมเพราะส่วนใหญ่ก็ไปต่างประเทศบ้างสำหรับโรงแรมต่างๆที่โดนผลกระทบจากวิกฤตโควิด-19 ก็เริ่มกลับมาเปิดให้บริการแล้วกว่า90%และยังมีโรงแรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกเยอะมาก
ในเครือของสมาคมเกิน 90% แล้วครับที่กลับมาให้บริการแล้วก็มีโรงแรมเปิดใหม่อีกฮะเยอะมาก
ถึงแม้ว่าภาคการท่องเที่ยวจะกลับมาฟื้นตัวมากขึ้น แต่ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปว่ารัฐบาลและภาคเอกชนจะมีมาตรการและความพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะต้อนรับและสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวต่างชาติให้กลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง